วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่บุ้ง
มาเล่นเกม
มาเล่นเกมนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมจับ กินลูกอมใครจะชนะใครจะแพ้ ใครจะกินแบบมันมีลูกอมที่ไม่อร่อยด้วยนะคะ อันนี้ลูกอมเปรี้ยวเปรี้ยวนะคะ อันนี้หวานนะคะสอดไส้ น้ำผึ้ง อันนี้ก็หวานนะคะ อันนี้เป็น ออกหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเจลลี่สอดไส้นะคะ หมายเลข5เนาะ หมายเลข6อันนี้เป็นแบบ เหม็นมากเลยนะคะ สีดำที่แบบกลิ่นอะไรไม่รู้เนาะ แม่น้องผักบุ้งไม่ชอบตัวนี้นะคะ
มันเป็นเฟซ
อันนี้ก็ เบอร์7นะคะ ก็อร่อยอยู่นะคะ อันนี้เป็นคาราเมลเนาะเบอร์8อันสุดท้าย โอเค เรามาเป่ายิงฉุบกันนะคะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ผักบุ้งเกิดก่อน
เริ่มก่อน
ผักบุ้งเริ่มก่อนนะคะ
หนูอยากได้หมายเลข5
หมายเลขอะไรก็ได้ค่ะ
หมายเลขอะไรหมายเลข2
หมายเลข2ค่ะผักบุ้งจับเอาเลยค่ะ หมายเลข2ผักบุ้งหยิบจับเลยลูก แล้วก็ม้วนม้วนมา
กินก่อนนะแบบนึง
ตาแม่ใช่ไหม ตาแม่แล้วค่ะ บอกว่าให้ม้วนที่จริงอะต้องม้วนนะคะ เอ๊ะจะได้เลขอะไรเนาะ หมายเลข1ค่ะ เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้คือเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะคิดเลยโอ้ย เสียววับเสียววับ เฮ้ย มา
อันนี้อันหนูยอมแพ้เลยอันหนูไม่อยากกิน
เปรี้ยวมากๆเลยค่ะโอ๊ย อะ
เปรี้ยวกว่ามะนาวอีกแม่ร้องไห้ทำไม
เปรี้ยวมะนาวจริงๆค่ะ
มันเป็นมะนาวหลายลูกไง โอเค
อืม
รู้ไหมหมายเลขอะไร
เปรี้ยวน้ำตาเล็ดเลยค่ะ
หมายเลขหนึ่ง
อะไรหมายเลขหนึ่งแล้ว อ๋อหมายเลขหนึ่งแล้วพี่บุ้งต้องกินอันนี้นะคะ ไม่กินไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องกินนะคะ
ต้องกินใช่ไหม
พอกินไปนานๆมันก็ จะออกหวานหน่อยนะคะ
ต้องกินใช่ไหมเนี่ย
ดูหน้าตาพี่บุ้งสิคะ
เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวจริงๆนะคะเปรี้ยวมาก
อ๋ออันนั้นไม่ไหวอะ
ยังไม่ถึงไหนเลยไม่ไหวแล้ว
หนูไม่กินนะหนูกินอันนี้แทน
แพ้แล้วพี่บุ้งแพ้
ต่อไปตาอาแม่
เดี๋ยวพักก่อน พักแบ่งเองไม่ได้เรื่อง เปรี้ยวจริง
มันเปรี้ยวเลยมาก แบบมากมากเลย
เป็นหมากฝรั่งนะคะ แต่มันเปรี้ยวเกิน เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวใน เปรี้ยวที่สุดในโลกเลยนะ
ไม่ได้เปรี้ยวแบบ ไม่ได้เปรี้ยวแบบ มันไม่ได้เปรี้ยวแบบอร่อยมันเปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวแบบสุดเลย
เปรี้ยว Today we play game about candy. We have so much candy and not yummy and yummy for funny.
แบบนึงนี่
ตาใคร
ตามแม่
เปรี้ยว ตาอาแม่นะคะ
เอามาแม่
ขอหมายเลข4ดีกว่านะคะ
หมายเลข
ขอหมายเลข5นะคะ หมายเลข8 <laughs> อันนี้อร่อยค่ะคาราเมลเนาะคาราเมลอร่อยนะคะตัวนี้ หวาน ขอคลายตัวนี้ทิ้งก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นหมากฝรั่งนะคะ และแม่น้องผักบุ้งก็จะกินตัวนี้นะคะคาราเมลเนาะอร่อยนะคะตัวนี้หวานหวาน
จริงเปล่า หมายเลข7
หมายเลข7ตัวนี้ค่ะ
ไม่อยากจะได้หมายเลข6เลย
อ๋อฮะ อันนี้ก็ หวานคาราเมลนะคะหอมด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ
แก้เปรี้ยว เอาอันนี้
นั่นน่ะลูกอมเองยังไม่กินหมดเลย อันเปรี้ยวๆก็ไม่กินเอานะคะพี่บุ้งพี่โกงค่ะพี่บุ้ง
พี่บุ้งแม่พี่โกงพี่บุ้งอันนี้พี่บุ้ง
พี่บุ้งขี้โกงนะคะ
พี่บุ้งยอมแพ้จริงๆนะเนี่ย
อันนั้นแหละค่ะขี้โกงยอมแพ้ค่ะ
มันไม่ได้ขี้โกงเลย
ตามแม่นะคะตามแม่
ไม่ได้ขี้โกง
ตามแม่ใช่ไหม
เอาไปกระบังเลยเหรอ
หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข2หุ่น
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรสน้ำผึ้งเนาะ ตัวนี้โฮนี่นะคะรสน้ำผึ้งเนาะ อร่อยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่อร่อยนะคะ ตัวนี้
กับตัวนี้
ตัวนี้จะไม่อร่อยเลยค่ะเหม็นแล้วก็กลิ่นแบบไม่ชอบเนาะ ใครชอบกินแบบนี้เนาะ พี่บุ้ง
ไม่กิน
ตาพี่บุ้งนะคะ โอ้พี่บุ้งได้อะไรเนี่ย พี่บุ้งได้อะไรนะได้ตัวนี้หรือเปล่า
หมายเลข2
หมายเลข2พี่บุ้งได้หมายเลข2นะคะ
ได้อันเดิมแล้ว
มา ตาใครคะ ตาแม่นะคะโอ้ตาแม่แล้วค่ะ แอนแอนหมายเลข3ค่ะหมายเลข3ก็อร่อยนะคะตัวนี้มันหวานหวานนะคะ
มันสำหรับแก้ไออะไรอย่างนี้ ต้นปากแล้วนั่งอ่ะ
เป็นปากพี่บุ้งแล้วนะคะเดี๋ยว เราเล่นไปไม่นานหรอกนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้ว ขอ8 นาทีก็แล้วกันเนาะ8 นาทีกว่าอ่ะตาพี่บุ้งค่ะ
ตาเดียวนะ
ตาเดียวแล้วรอบต่อไปเราค่อยมาเล่นอันอื่นเนาะ
หมายเลข7
หมายเลข7ค่ะตัวนี้นะคะ
ได้แต่อารมณ์เดิมเลย
โอเคคลิปนี้เราขอจบการเล่นเกมกินลูกอมเพียงแค่นี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ทำแม่อีกครั้งหนึ่ง
อย่าลืมนะคะอะไรนะคะพี่บุ้ง
กดล้ากดข้ากดข้าข้าข้า เรื่องนะคะ
<laughs> โอเคเราไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย